สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าอย่างไรนะคะทำโดยที่ตัวส่วนเท่ากันคำว่าตัวส่วนเท่ากันนะคะขอทบทวนนิดนึงนะคะ สมมติว่าเศษ1ส่วน2เศษ3ส่วน2ตัวส่วนก็คือข้างล่างใช่ไหมเศษอยู่บนส่วนอยู่ล่างก็แสดงว่า อันนี้เรียกว่าส่วนเท่ากันนะคะเอามาเปรียบเทียบกันได้เลยถ้าส่วนเท่ากัน นะคะแล้วจะเปรียบเทียบอย่างไรว่า เศษ1ส่วน2เนี่ยมันมากกว่าหรือน้อยกว่าเศษ3ส่วน2เราก็มาดูวิธีการนะคะแล้วเราก็จะทำได้เลยนะคะ มาดูนะ ข้อนี้เศษ2ส่วน3มันแบ่งเป็น3ส่วนใช่ไหมถ้า2ส่วนก็คือเขาบอกให้ระบายสีเศษส่วน1ส่วน2ส่วน กับเศษ1ส่วน3ก็คือระบายสี1ส่วน หนูว่าใครได้กินเยอะกว่า ก็ต้องคนที่2ส่วนถูกไหมคะนี่สมมติว่าเป็นขนม3ชิ้นแล้วแบ่งคนที่ได้2ชิ้นเนี่ยก็จะได้เยอะกว่าคนที่ได้1ชิ้นเพราะฉะนั้นเศษ2ส่วน3ก็จะมีปริมาณที่ มากกว่าเศษ1ส่วน3เห็นไหมคะ เครื่องหมายนะคะขอทบทวนเครื่องหมายที่เหมือนเลข7อย่างเงี้ยคือมาก และเครื่องหมายตรงข้ามก็คือน้อยนะคะ จะทำให้ดู2ข้อนะข้อ2เศษ2ส่วน4กับเศษ4ส่วน4อะไรจะมากหรือน้อยกว่า เศษ2ส่วน4ก็คือ2ชิ้น ขนาดนี้ส่วนเศษ4ส่วน4ก็คือทุกชิ้น อะไรมากกว่าคะ ก็ต้องทุกชิ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเศษ2ส่วน4น้อยกว่าเศษ4ส่วน4สรุปนะคะสรุปถ้ามีตัวส่วนเท่ากันถ้ามีตัวส่วนเท่ากัน ให้ดูที่ตัวเศษเลยว่าถ้าตัวเศษนะคะข้างบนเนี่ยให้ดูเลขข้างบนเลย ถ้าเลขน้อยก็จะน้อยกว่าเลขมากแค่นั้นแหละนะคะให้ดูตามจำนวนข้างบนเลย เช่นเศษ1ส่วน2กับเศษ3ส่วน2เศษ1ส่วน2ก็น้อยกว่าเพราะว่า1น้อยกว่า3นะคะอันนี้เข้าใจเนาะ ก็ทำถึงข้อ6นะคะ ต่อไป เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าข้างล่างเท่ากัน ถ้าข้างล่างเท่ากัน ให้ดูข้างบน ข้างบนให้ดูตามตัวเลขเลย 1 เป็นยังไงกว่า 2 คะ น้อยกว่า ข้อ 2 ข้างล่างเท่ากัน ให้ดูที่ตัวเลขเลย 3 กับ 2 3 เป็นไงกว่า 2 มากกว่า จบนะคะ ไม่ยาก เห็นไหมคะ ต่อไปข้อที่ 3 มีหลายคำตอบให้ตอบเพียงคำตอบเดียว เพราะว่าเขาให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนที่จะทำให้ประโยคเนี่ยมันถูกต้องนะคะ ข้อ 1 เศษอะไรส่วน 5 มากกว่าเศษ3ส่วน 5 อะไรที่มากกว่าเลข 3 บ้าง ก็มีเลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 10 อะไรไปเรื่อยๆใช่ไหม ครูก็อาจจะเอาเป็นเศษ 5 แค่นี้นะคะ อันนี้ก็น้อยกว่า อะไรน้อยกว่า 4 ก็ 3 ก็ได้ หรือ 2 หรือ 1 ก็ได้ ใช่ไหมคะ แต่อย่าไปตอบเศษ 0 นะ เศษ 0 ก็ได้แหละ เศษ 0 ก็คือไม่เลือกเลย อะไรประมาณนี้เนาะ แต่อย่าไปตอบแล้วกันนะคะ ไม่ต้องตอบ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป หน้าต่อไปเลย เอาจริงๆที่ให้เร็วเพราะว่าอะไร มันง่ายนะคะ มันง่าย แล้ววิชาวันนี้ภาษาไทยก็จะให้อันง่ายๆไปไม่มีคลิปนะคะ ส่วนอังกฤษก็ไม่ยากเหมือนกันนะ ให้เราเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ โจทย์เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสี และเรียงลำดับจากมากไปน้อย เรียงมากไปน้อยนะ เรามาดูนะคะ เติมตัวเลขก็เนี่ยมี4ส่วนระบายไป3ก็เศษ3ส่วน4อันนี้มีกี่ส่วน มีทั้งหมด4ส่วน นี่ก็เศษ1ส่วน4อันนี้4ส่วน ระบายไป2เศษ2ส่วน4เรียงจากมากไปน้อย ถ้ามากไปน้อยตัวส่วนเท่ากัน ให้ดูที่ตัวเศษเลย ตัวเศษให้เรียงตามเลขเลย เลขมากก็คือ3ส่วน4ต่อมาก็เป็น2ส่วน4ต่อมาก็เป็น1ส่วน4เข้าใจเนาะ ต่อไปข้อที่2เติมตัวเลขแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสีและเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก อันนี้น้อยไปมากนะคะ เรามาเลยใส่เศษส่วนก่อน 1 2 3 4 5 5 ส่วน ระบายไป4ส่วน 5 ส่วนระบายไป1 5 ส่วนระบายไป3จากน้อยไปมากก็ดูที่ตัวเลขน้อยที่สุดก็คือ1ส่วน5 3ส่วน5แล้วก็4ส่วน5อันนี้เข้าใจนะคะ ก็ไปทำข้อที่2ง่ายจัง ดูต่อค่ะ ดูต่อ ที่ให้ทำเยอะไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะง่ายนะคะ เรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย เรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย ถ้าตัวส่วนเท่ากันให้ดูที่ข้างบน ดูตัวเลขได้เลย มากที่สุดก็คือ4ส่วน4 2ส่วน4 1ส่วน4อ่ะ ง่ายเนาะ ทำให้ดูแค่ข้อเดียวนะคะ ต่อไปข้อ4เรียงลำดับจากน้อยไปมาก น้อยไปมาก ส่วนเท่ากันดูข้างบน น้อยก็คือ2ส่วน4 3ส่วน4 4ส่วน4จบ ต่อไป หน้าต่อไปเลย เติมตัวเลข แสดงจำนวนเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนที่เรียงลำดับมากไปน้อย น้อยไปมาก มากไปน้อยอยู่นั่นแหละ <laughs> ส่วนเท่ากัน ส่วนเท่ากัน ให้ไปดูที่ข้างบน จากมากไปน้อย เอา4ส่วน4 3ส่วน4นี้ก็ได้นะคะอ่ะ เนาะ ข้อ6เติมตัวเลขที่แสดงให้เห็นลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากอ่ะ มากไปน้อย น้อยไปมาก น้อยไปมากก็2ส่วนเท่ากัน2แล้วก็3แล้วก็4อย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาบอกว่าคำตอบมีหลากหลาย มันก็ต้องหลากหลายอยู่แล้ว เพราะว่าเราใส่เลขอะไรก็ได้เนาะ อ่ะ ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็สำหรับวันพรุ่งนี้จะเป็นเศษเท่ากันบ้างนะคะ แต่ส่วนไม่เท่ากัน มันจะแตกต่างนะคะ มันจะแตกต่างแต่ว่ามันไม่ยากนะคะ นักเรียนจำหลักการก็คือระบายสี ทำให้มันมีพื้นที่เท่ากัน แบ่งเท่ากัน แล้วระบายสีเราก็จะรู้เลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ มันเหมือนการแบ่งเค้กอ่ะ ใช่ไหม เรามีเค้ก3ชิ้น เอ้ย มีเค้ก1ชิ้น แบ่งให้คน4คน เท่ากัน คนหนึ่งได้2ชิ้น คนหนึ่งได้1ชิ้น คนที่ได้2ชิ้นก็ต้องได้มากกว่า1ชิ้นใช่ไหม เพราะว่าเค้กมันมี4ชิ้นนะคะ แบบนี้ สำหรับวันนี้คณิตศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ